มาสเต็ปเดินละมาถึงก็เงียบ นานมาถึงก็ตายเลย ฮัลโหลฮะอันนี้ผมอัดแล้วเนี่ย คุณทักครับ
ฮะ
ผมอัดแล้วเนี่ย
เอาก็เปิดรายการนี้ครับ
ขี้เกียจละพูดเปิดให้หน่อยดิ
โอ้ สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่นะ
พอฮะถ้าคุณพวกคุณจะพูดงั้นให้ผมพูดเองเนี่ยสวัสดีครับผมผม
<laughs>
Madoro Foxza ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ Terraria part ที่สี่ กันแล้วนะครับสี่ครับสี่สี่
สี่
four ครับ four four จะฟังผิดฮะ
สี่
สี่ครับสี่สี่ สี่ four four you know you know
I am Batman
ฮัลโหล โอเคฮะไม่พูดนะฮะผมขี้เกียจอ่าน ฮะ
โอ้ย fuck
ฮะฮะฮะ
fuck Jesus Christ
ไม่พูดนะผมขี้เกียจอ่านฮะ โอเค
เราเนี่ย โอ้ยเฮดสด
เราเนี่ย ไอพีทัก ไปให้อะไรวะ ฟังก็อ่านภาษาคาราโอเกะไม่ออก แม่
นอนมาช่วยกัน
โอเค
โอ้ย ตัวอะไรวะ
มันพิมพ์ในสกายได้ไงฮะ
ไม่ เคยเห็นนะฮะ
โอเค
เนื่องจากเรานะครับ
ครับ
เราไปฟาร์มมานะครับอย่าถามว่าของเยอะเราไปฟาร์มมานะครับ
ใช่ใช่ ใช่ฟาร์มมาฟาร์มมา ลุกสกายบ้าดิผมอัด full screen อยู่ ถ้าผมไปเออ ผมไปเปิดดูสกายมันก็หลุดดิ เดี๋ยวโปรแกรมมันหยุดถ่ายอ่ะ
ลอตตี้แม่งก็มาแล้วนะครับ
ฮะไม่ต้องไปสนใจครับ
มาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ
เออ เลิงเงงเงงเงอ โอเคสาม part ที่แล้วครับผมผมอัดประมาณเออห้าสิบใช่ไหมห้าสิบ หนึ่งชั่วโมงมีหนึ่งชั่วโมงด้วยคลิปหนึ่งคลิปแรก อ่ะ วันนี้เอาสักประมาณเออ
มันนานไป
เอาสักประมาณสามสิบนาทีพอไม่เกินสามสิบพอ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อ
แล้วถ้าสามสิบแล้วล่ะ
ฮะ
เกิน
เกินสามสิบเกินนิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่า ก็ยังดีกว่าเอออัดไปประมาณห้าสิบกว่านาทีหนึ่งชั่วโมงเท่ากัน คือคือมันมันยาวเกินไปไง เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวคนดูจะเบื่อ ฮะโอเคฮะขอจบเป็นเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
อ๋อ อ๋อ
เออ อ้าวโอเคฮะเยี่ยมฮะทำได้ดีฮะทำต่อไปฮะ
อัดไม่ถึงห้าวิ
ทำถึงห้าวิเลย
ไปแล้ว
เอาแล้ว เดี๋ยวดูนาฬิกาก็ได้วะ เอาสักประมาณถึงหนึ่งทุ่ม
แปลงร่างได้ไหมครับ
ฮะ
รายการเนี่ยแปลงร่างได้ไหม
มันไม่ใช่นาฬิกาเบนเทนฮะ
<laughs>
เฮ้เฮ้ ความสุขไหมอะ
ไม่มีอ่ะ
เอา limit ประมาณถึงหนึ่งทุ่มเดี๋ยวค่อยเลิกอัดแล้วกัน
ไม่มี
โอเควันนี้ทำอะไรดีอ้าว
โอ้ย
อ้าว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 อยู่ดีก็ออกไปคนหนึ่งคน โอเคนะช่วยตอบผมหน่อยนิดนึงก็ดีฮะ ผมขี้เกียจอ่านไอ้ ไอ้นี่คุณ โอ้ยหลัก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  เออหลัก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 กระตุกกระตุกกระตุกด้วยกระตุกด้วย Somebody can hear me
มีใครได้ยินฉันไหม
มาเตง โอเคจอยเข้ามาแล้ว โอเควันนี้มาทำอะไรดี
อ่ะอะไรแปลอะไร
ไปอะไรยังไงที่ไหนอะไรยังไง โอเค จะสู้บอสเหรอ
สู้ ตีบอส
ตีบอสเหรอ มันมันไม่ได้เขียนอย่างงี้มันต้องเขียนว่าไฟฮะเอ้ยเราเดินทางมา ต้องเขียนว่าไฟบอสฮะ เอาบอสอะไรดีล่ะ
บอสอะไร
ไปบอกแพนเทล่า
ไม่ร้อนไม่เอา
เธอบอส
ทุกครั้ง ทุกวัน หรือว่าทุกสัปดาห์
คุณกำลังหมายถึงอะไร คุณกำลังหมายถึงอะไร
สู้ สู้บอสออนแอร์เหรอ
บอสออนได้อะ
คำมันยากมากเลย
บอสแม่งกากอ๋อเขากำลังเขา
บอสดูก็ได้มอสกาก
ประมาณนี้เปล่าเขาน่าจะสื่อความหมายประมาณนี้
ทวินมันกากตรงไหนวะ
บอสทวิน มันก็โหดอยู่นะเอ้ยผมว่าที่กากที่กากผมว่าน่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่านะไอ้บอส
พึ่งอ่ะพึ่งแล้วก็สลามอ่ะ
ไอ้ไม่ไม่มันหมายถึงเขาหมายถึงใน hardcore mode ฮะ ว่าที่กากที่สุดนะคือบอส Destroyer อะ ตัวมันยาวไงแล้วสามารถเออจัดการได้อย่างง่ายดาย
เราตายยังครับ
ฮะก็สู้ตายไปแล้วเมื่อวานนี่ไง
ง่ายดาย
มูนลอร์ดโอ้มูนลอร์ดอย่าอย่าพึ่งดิฮะ
บนหลอดมันยังซัมมอนไม่ได้
ยัง summon ไม่ได้ อีกอย่างถึง summon ได้เราก็ยังไม่ควรสู้กับมัน เอาเลยฮะอันนี้ Expert Mode นะครับ
เยเจอ
แน่ใจฮะอันนี้
เจอบอสลูกตา
Expert Mode นะครับ แน่ใจว่ามันกากฮะนี่
ให้รูปปั้นอะ
Expert Mode นะครับเราไม่รู้ด้วยว่าเออมันจะตีแรงขึ้นแค่ไหน
เปิด
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจเธอ
ไปไหนแม่งก็มีแต่ใยแมงมุม
ฮะ อันนี้ตกปลาดีกว่า
มันไงไม้ก็ โอ้ย
ตัวนี้ตัวนี้ห้ามห้ามใช้ตัวนี้ตกปลาไม่งั้นเดี๋ยวจะชิบหายไววอดแน่นอนฮะ
เอ๊ะ
ไอ้ทอฟฟี่
ไป
ทูฟี่อ่านถูกป่ะไม่รู้ ทูฟี่เวิร์มเนี่ยฮะ
ถึงเทพเท่าไหร่ก็
ไอ้ไอ้ที่มีเปอร์เซ็นต์หกหกหกเนี่ยฮะเลขซาตานเนี่ยครับผม
ตาย
คือมันจะ summon บอสตัวหนึ่งฮะอย่าอย่าเพิ่งถ้าถ้าคุณไม่พร้อมสู้อย่าไปใช้ตัวนี้ตบเบ็ดเด็ดขาดนะผมไม่งั้นความชิบหายจะมาเยือนฮะ เอออย่าอย่าดีกว่ามันเป็นมันเป็นคล้ายๆแบบผมผมขอเรียกว่าฉลามหมูแล้วกันนะมันคล้ายๆหมูผสมกับฉลามอ่ะ
ฉลามโหดนะเว้ย
ใช่โหดอยู่นะ
คนโหดยังแพ้เลย
Expert Mode ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเออตีแรงแค่ไหน มันจะมีคอส
ไม่ผมเล่นโตโหดมันผมก็แพ้นะ
ผมมีเทคนิคอยู่นะ Tiger Tiger Shark กับ Pig Shark ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้มันคือตัวอะไรมันคล้ายๆกับ
ฉลามอะบอสฉลามแน่ๆ
ฉลามใช่
ต้องไปฆ่าฉลาม
แต่ไม่อยากฆ่าตอนเนี้ย ยังไม่อยากฆ่า ฆ่าเพเทล่าให้ได้ก่อนเถอะ
ฆ่า ฆ่าโกเลมให้ได้ก่อนเถอะ
อะไร Enchant คอโหมดชาร์จนี่อีก very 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 god เอา
ไม่ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยนะ ถ้าเทพถ้าเทพพอนะ
โกเลม บอสที่สู้ไม่ได้อะ อย่าสู้เลย อ๋อ นี่ไงโตเห็ด
เล่มอีกที
ต้องใช้ ครับ
ไงดีคุณมีตัวเทพอยู่
เห็ดอีก โอเคบ้านเห็ดเดี๋ยวผมให้อยู่ด้านล่างนะฮะ
ฮะ
บ้านเห็ด
บ้านเห็ด เฮ้ยผมว่าเอาไว้ด้านบนดีกว่า
ด้านล่างเอ้ยด้าน
บน มันต้องใช้มันต้องสร้างด้านบนฮะ จะสร้างที่ไหนดีนะ
คุณสร้างเนี่ยครับ
โอเคโอเค
ผมมี crafting
คัตติง
mushroom work ผมมีเนี่ย
ฮะวันนี้เรามาสร้าง
ที่ craft เห็ดเนี่ย
วันนี้เรามาสร้างเกาะเห็ดลอยฟ้าดีกว่า อะไรอะไรก็ลอยฟ้า
โอ้ยคุณเลฟเอ้ยคุณเวฟรอผมเฮ้ยบินถึงได้ไงวะ โอ้โหหน้าตาดีถึงบินถึงตรงนี้น่าจะปลอดภัยใช่ไหมครับคุณเวฟ
มั้งนะถ้าไม่โดนไวเวิร์นโฉบโฉบใส่
โอ้ยโอ้ย
นั่น
โอ้คุณเวฟพูดถึงผมโอ้ย
ไม่ทันขาดคำเลย
คุณเวฟพูดถึงมันมาเลย
แม่นางสารจังเลยเนาะ แม่เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยคุณฮะ
ไม่ต้อง ผมชนะแล้วเออ
คือ
ไปฮะ มันครับมัน
มันมัน แป๊บหนึ่งอุ้ยหูอื้อ อันนี้อันนี้คืออะไรฮะอันนี้คือสนามบอลเล่ฮะ
วอลเล่
สนามบอลเล่กากอันนึงนะครับผมเอาไว้เล่นแก้เบื่อฮะซึ่งเป็นสนามบอลเล่ที่โหดพอสมควรนะผมก็คือจะมีไวเวิร์นมากวนนั่นเองฮะ
ใครกวนครับ
ก็คือคนคนที่คนที่มัน
<chuckles>
ก็คือถ้าว่าเออคนที่แบบใส่
คนที่ ที่หน้าตาดีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ใส่ชุดเกราะกากานี่คือเอออาจจะโดนตัดสิทธิ์ออกได้โดยไวเวิร์นฮะอย่างง่ายได้เลย อะไรอะไรวะเนี่ย
วอลเล่บอล
วอลลี่บอสคืออะไรวะ
เล่
มันคืออะไรฮะ
วอลเลย์บอล
วอลลี่บอสวอลเลย์บอล
วอลเล่
นี่มันเขียนงี้ บอลเนี่ยเออคุณนี่ วอลเลย์บอลนะครับผมวอลเลย์บอล
ใช่เหรอ
ใช่เหรอก็ใช่ดิเอ๊ะหรือใช่เอ๊ะหรือไม่ใช่เอ๊ะหรือยังไงกันเนาะ
อ๋อ ไม่ใช่
ต้องใช่ดิแป๊บนึงฮะจูนความจำภาษา
กินเขียนถูกแล้วอะคำแรกกินเขียนถูกแล้วแต่คำว่าบอสเนี่ยเขียนผิด
อ๋อ วอลเล่เขียนถูกอยู่นั่นไวเวิร์นมาอยู่ ไวเวิร์นมาละ
ผมว่าอย่าทำลอยฟ้าเลย
คุณกีนให้จะโชว์ของเทพให้มันมากฮะ กล้องผมจับจับผิดคุณอยู่นะ
มา ที่ซ่อน พี เอฟ เค ของข้า คุณเวฟครับ
อะไรฮะ
พี เอฟ เค ของผมอ่ะ
มันใช่เหรอเนี่ย
ใช่ครับ
มันตัดกันแบบเออ คุณฮะคุณคุณกีนครับขอเอ้กล้องผมจับผิดคุณอยู่นะฮะ คุณกีนฮะคุณกีนฮะคุณกีนฮะ ไฮคาเมล่า คุณกีนฮะอย่าอย่าใช้ของมูลหลอดฮะของเทพๆฮะ พวกของมูลหลอดอะไรพวกนี้อย่าใช้เลยฮะ ขอร้องฮะ
จำได้อยู่นะได้ชุด ส่วนใหญ่จะได้หมวก
โอเคเป็นว่าคุณก็แค่เออตัวป่วนคนหนึ่งแล้วกันส่วนผมกับคุณทักก็แค่ของผมกับคุณทักก็คือเล่นแบบจริงจัง ใช่ไหมฮะ
ดูหน้าผมว่าผมจริงจังไหม
มองไม่เห็นอะอ้าวเฮ้ยอย่าน้อยใจดิฮะ
หน้า หน้าผมดิจริงจังไหม
ไหนวะดูแป๊บ ไหนวะขอมองแป๊บหนึ่ง ไหนวะหน้าหน้าคุณจริงจังแค่ไหนขอดูหน่อยดิ
นี่ครับหน้าผมจริงจังไหม นี่ครับหน้าจริงจังไหมครับ
โอ้โห โอเคโคตรจริงจังนะฮะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค
ไม่ทำห้องใต้ดินเหรอครับ
ไม่ เดี๋ยวทำเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง
นั่นไง เอ็น พี ซี มาเลย
ไปเว้ยไม่ได้มา โอเค
ไปเหรอ
มันไปฮะมันไป
ไปไปอะไรครับ
เอา ไป
เฮ้ย
ไปมันมันก็คุณคุณคุณก็ลองไปถามมันดูดิฮะ
ไปไปตาย
โอเคฮะผมคุณฮะ คุณกินอย่าน้อยใจนะฮะ อ่าคุณกินเขางอนไปแล้วอ่ะ โอเคน่าจะประมาณตรงนี้แหละ โอเคตรงนี้แหละเราจะสร้าง ไว้
แน่ใจเหรอ
แน่ใจฮะ แน่ซะยิ่งกว่าแน่ฮะ
แล้วผมแล้วถ้ามีธุระกับมันล่ะครับ
ไม่รู้ดิ ถ้ามีธุระกับมันเราก็ไปหามันแค่นั้นแหละ
อ๋อ โคตรไกลแล้วที่แม่งก็น่ากลัว ที่โคตรน่ากลัว
ไม่น่ากลัวเลย
แล้ว monster แม่งก็ติดกับยกเว้นสลาม
อะไรฮะอ๋อข้างล่างเนี่ยเหรอ
อืมสลาม ติดกับแล้วเว้ยโอ้ยไอ้นี่ก็ติดกับ
ติดกับติดกับดัก เฮ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยตกแต่งทีหลัง
Crafting Table มีไหม
มีอ่ะ ในนั้นน่าจะมีมั้ง
อ๋อ
หรือเปล่าไม่รู้ ไอ้ก็ไม่รู้
บินก็ไม่ถึง
มันจะตกเรื่อยๆแล้ว มันได้ยินเสียงคุณจีนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ผมว่า ผมว่าใช้เชือกเหอะ ใช้เชือก
นะ คุณบินบินไม่ถึงเอง
อืมผมอยากใช้เชือก
ไอ้เชือกมันเกะกะฮะเหนียว เชือกมันเกะกะ เกะกะขวางลูกหู
ไม่เก่งก็
เกะกะขวางลูกหูลูกตา โอเคต่อไป
เอา แล้วลูกแล้วลูกอะครับ
ฮะ
ลูกเหรอครับ
โอเคฮะคุณไปห้องน้ำไปเลยฮะ
ไปทำไมครับ
ไปคุยกับขี้ไป
<laughs> พี่ไม่ตอบผม
อ๋อ
แปลกนะเนี่ยแปลกแปลกแปลก
แปลกกันเนี่ย
ทำไมไบโอมสีแดงต้องอยู่ในแถวเราด้วย
ถามมันด้วยเนี่ยเหมือนมันจะตอบ
โอ้ยกับดักใครวะ
อ้าว
สี่
เออนั่นมันมนุษย์หมาปู่
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
นั่นมันมนุษย์หมาปู่นี่นะ
แต่ถ้า แป๊บนึงนะ
อ้าว
เอฟ เค ที เอฟ เฮ้ย
อะไรฮะ
โอ้ยดอก ดอกไม้ยูนิคอร์น
มายูนิคอร์น โอเคผมจะ
เฮ้ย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 
ผมจะทำเกาะเห็ดลอยฟ้าให้ดู
เพชรกัญญาเพชรกัญญา
นะจะพาที่ผมติดเลทเนี่ยฮะ
ติดเรทยังไงครับ
โอเคครับไปให้พ้นเลยฮะ <laughs> เฮ้ยใจเย็นๆอย่าพึ่งผมล้อเล่น
ทำไม ใครชื่อเล่นครับ
โอเคฮะ โอเค
โอ้
อย่าไปสนใจเขาฮะ
ใครครับใครชื่อเขาครับ โอ้ย
อ่า
ใครทำกับดักเนี่ย เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กับดักโอ้ยกับดักมันกับดักใคร
ถ้าคุณ โอ้เดี๋ยว
เอฟ
กับดักตรงไหนอะแดนน้ำแข็งเหรอ
เอฟเค ดินแดน ดินแดนสกายเนี่ยครับ
แดน ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ใครไม่รู้ไม่รู้ใครไปทำไว้ฮะ
คุณเวฟทำ ดักหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะเป็นผมก็ได้ฮะ
ใช่คุณเวฟเปล่า
เอาไว้ให้ใครสักคนเออที่เออกำลังเดินเอ้อระเหยลอยลงไปข้างล่างก็ได้
เออเอ้ยเยี่ยมกับดักของข้าเอ้ยไม่ใช่ เอฟ เค ของข้าอย่ามาแป๊บนึงครับไปห้องน้ำครับ
เอาฮะ
เอา เอา
<coughs> เอาอะไรฮะ
เฮ้ยประเฮ้ยใครทุบวะ
ใครอะไรฮะ
มันทุบที่ เอฟ เค ผมอ่ะ
ใครฮะ
ผมเองหรือเปล่า
เปล่า
หลา
ผมไม่ได้ทุบซะหน่อย
หลา
ไม่ได้ทุบ
มีอยู่คนเดียวแน่ที่
ผมเปล่าทุบผมแค่มาขอเมฆจากคุณเฉย
เอานั่นไง
ๆเอาผมทุบไหมล่ะผมแค่มาขอเมฆ ผมแค่มาขอกระต่ายจากคุณเฉย
โอเค โอเคครับ
ขนาดนั้นเลย
ดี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 
ๆดีมากไหมฮะ
ขอประตูเฉยๆไหมครับ
อืมอืมไม่ฮะผมขอเออเมฆอย่างเดียวไม่ได้ขอประตูคุณเลย
เดี๋ยวใจ
แน่ใจฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ฮะ
ร้อยล้าน
พันกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ฮะ
ซื้อตัดไม่ใช่ แม้จะตัดศูนย์นะ
ทำที่เฮดเสร็จยังครับ
กำลังฮะ จะทำมันเป็นแบบค่อนข้างแบบลอยฟ้าได้อย่างเงี้ยเออ ตัวนี้มันต่ำจังวะ
อือหือ ไอตัวล่างบอกว่าทำไมผมขึ้นไม่ได้
ก็คุณมันโง่เกินไปไง
โอ้โหเหมือนด่า ผมเลย
You're so stupid.
อ๋อ
เอาตรงนี้เป็นทำเป็นนี่เลยแล้วกัน
ถ้าคุณ is stupid.
อย่าทุบนะฮะ คุณไม่ช่วยผมเลยนะฮะ
แป๊บนึงครับ ให้ช่วยทำอะไรครับ
ไปเอาเมล็ดเห็ดมา มันจะชื่อว่า
เมล็ดเห็ด
มันจะชื่อว่า มัสลูมซีดนะฮะ ไปหามาในกล่องฮะ
แบบนะ
Now go go
ผมมีอยู่นะผมไป
นี่ละ
ขุดเห็ดมาเมื่อกี้
นั่นแหละ เอามาปลูกนะฮะ เอาแปะฮะ แปะเองไม่เป็นไงวะ
<laughs> ให้ไปเอาอีกไหมครับ
เอาอีกก็ได้ฮะ แล้วจะเอายางมุมวางไว้ทำไมฮะ
ตีเข้าเกมไหมอ่ะ
ฮะ
เข้าเกมไหมอ่ะ
เทพครับ
คุณจะทำอะไรฮะ
เราเราเล่น
คุณฮิตเลอร์ฮะ
หน้าตาดีมาก
เราแค่เข้าเกมนะเข้าไม่ได้นะจะเล่นได้ไง
ทำใจไปละ
โอ้ยตี้
ตีมาไม่ทัน
คอมกากโอ้
ฮะ โอ้แค่ผมเข้าเข้า Terraria ทีไอ Terraria พีบีผมยังเข้าไม่ได้ครับ
เอ้าเราเข้าพีบีใหม่
นั่นดิ
ฮะ
เข้าไปบีทำไม
พูดผิดพูดผิดอยู่ เนาะ
ไวเวิร์น อีกแล้ว ไวเวิร์นอีกแล้ว โอ้ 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 หลบได้
เยี่ยม
อี ไม่แลก ต้องเล่น เราต้องกวี เราต้อง เออ ทำบทกวีให้เขาฟังฮะ โอเค
ทำไมนะครับ
เขาจะได้ เออ นอนหลับฝันดีฮะ
ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่วะเนี่ย
ใช่ กำลังเล่านิทานที่เป็นต้นกำเนิดของโออิชิ อิชิตันอยู่ฮะ แล้วก็ยูเนียด้วย
ทำไมครับ
นิทานชาดก
ให้เรานิทานเอาปูนมาแปะแล้วก็เอา เอาพันเอา
เก็ตไหมฮะ นิทานชาดก
ให้ไม่เล่านิทานนะเนี่ย ทาปูน
หาปูน
เอาพื้นแปะ
อ๋อนิทานพื้นบ้านนะ
ใช่
ทานพื้นบ้าน โอเค โอเคฮะ ใช้ได้อยู่นะ
ตอนนี้ถ่าย อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ก็ถ่ายอยู่ฮะ ทำไมฮะ
เราจะทำตามสัญญา นี่แหละสิ่งที่ผมต้อง
โอเคฮะใครก็ได้เตะเขาออกไปที
มาติดได้
เตะเขาออกไปที เตะไอ้ ไอ้หัวเขียวเนี่ยออกไปที
ท่านหัวเขียว
เปลี่ยนสี
ท่านหัวเขียวแมน
อันปิดประตูเอาปิดอันอันนั้นในถุงปิดหน้าต่างอุ้ยยุ่งมือโคตรหลายอีหลีหรอนี่
ไอ้ยา
โหฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อไม่รู้เรื่อง
โหคุณบ้านนอกไง
ไม่ ฟังออกนะผมผมฟังออกนะแต่ผมฟังนี่แทบไม่ทันเลยเขาพูดอย่างรวดเร็ว
อะไรวะ คุณแม่งบ้านนอกชิบหายเลย มันนอกเข้ากรุง
เห็นแล้ว
เร็ว
เอาเฮ้ยรถติดรถติดรถติดเออรถติดรถติด
อะไรติดอะไรติด
อะไรติดฮะอะไรติด
รถติดรถติด
กูมีกูติด
รถติดรถติด
รถรถรถติดรถติดรถติด
มีกูติดมีกูติด
อ๋อมิโก
อ้า
มิโกไปขวางทางใช่ไหม
อ๋อมีกูติด
ใช่
เอาอะไรไปขวางทาง
พูดทีนี่ขึ้นเลย ตีบอกตีขึ้นเลย
เอาใครมา แล้วก็นั่งลง
ขึ้น
นั่งลง
หลัง
ขึ้นไหมต้องนั่งดิ
เออใช่
เราเฮ้ยเฮ้ยอะไร
พรุ่งนี้น่าจะได้สักหมื่นหนึ่งอะพรุ่งนี้เกม
หอย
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 จะแจกหมื่นหนึ่ง
หอย
หอยใช่หอยหอย
หอยเชลล์
จ้าพรุ่งนี้เกมน่าจะแจกหมื่นหนึ่ง
ใช่ใช่ หอยเชลล์อ่ะ
อะไรนะ
ไอเชล
หอยเชลล์อ่ะที่จะมีรถไปเติมน้ำมันอ่ะเอาไม่ใช่
อืม
เชลเนี่ยที่อันนี้ปะ
เชลนี่ที่ไว้ดัด
นี้ไหนวะ
กา
อันนั้น
ผมเปล่า
ลีน่ากาลีน่า
มันเชล
เชลนี่ที่ไว้ดัดผมเปล่า
อันนั้นมันเจลครับ
อ๋อ
เอาเอาติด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 แล้วติดติด
อีเฮโซ
เห็ดซอส
เอาไปทำอะไรให้สด
ไปฟาด หัวพ่อง
โอเคฮะ
แต่ไม่มีให้ฟาดแล้ว
เอานี้ออกดีกว่า
ใช่
ไป
โอนไปเที่ยวต่างประเทศอะ
ฟาด แม่ง
ก็มาให้ได้ดิ
แม่มีฟาดอยู่
ก็มาให้ได้ดิ
โอ้พี่มันท้าเลยอะ
นั่นดิคุณท้าเขา
อ๋อ
มันบอกได้จริงมาดิโอ้ยทักคุงโดยทักคุงได้จริงมาไอ้ทักคุง
ท้าอำนาจมืดคุณอะ
โอ
โถยทำตัวเก่งไอ้ทักคุง
้ อาท้าขนาดนี้
ไอ้ทักคุงไอ้ทำตัวเก่ง
โดน บินแน่ บินมาเลย
โอเค
อันบอกไอ้จำปาทำตัวเก่งนักหนาดิ
เกี่ยวอะไรกันวะ
ไอ้โซล่านี่หันหัวแทบไม่ทันเลย
อ๋อทำไมเขาต้องหั่นด้วยฮะ
ขนาดคุณนะ
เอาก็นามสกุลมันชื่อจำปาครับ
จำปาจำปานี่จำได้หลายตัวไหมฮะ
ใช่ จำได้หลายตัวเลย
มีอะไรบ้างปลาดุกปลาช่อนปลาดิโมปลานุ่นนั่นนี่โอ้
มี
ปานิโม
ติดหมดเลยฮะโอ
ปาดิ
ปานิน
เค
โม
การ์ตูน
ปลาการ์ตูนด้วยอืมโอเคฮะ
ตูนตูนเนี่ยที
ปลาปลาปลากัดตูด
่
ปลาการ์ตูน
ที่ร้อง
ปะ
นี่ที่
เพลงวะ
ปะปะ
ร้องเพลงก็ป่ะฮะ
ปะปะปะยายานะ
ปลาการ์ตูนนี่ที่ร้องเพลงก็ป่ะฮะ
ครับ
อันมันฟาตูนนะ
อ๋อ ปลาตูนนี่ที่ร้องเออ
เยโซ
<laughs>
อะไรวะ What the hell happened
มันร้องอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่พี่เขาร้องกันใช่ไหมฮะ
เยโซ
ใช่ฮะ เฮดซอสด้วย
เอ้ยไอ้เหี้ย กองไอ้ดอกอง ได้แล้ววะ
โอ้พี่ว่ากล่องทำไมกล่องมันนิสัยดีจะตายพี่
นั่นดิ
กล่องมัน กล่องเดินได้
กองกอง
กล่องเดินได้
กองกอง
กล่องเดินได้ไม่มีหรอกฮะ ยกเว้นใน Terraria
เจอเมื่อกี้ ไอ้แฟบมาอีกแล้วไอ้แฟบมาอีกแล้ว
ครับไอ
ไม่ได้แดกกูหรอก นะฮะ
โอเค
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
โอเคสมควรแก่เวลาแล้ว
อยู่ กับผม ตาคุง วันนี้ก็จะมาเล่นเกม
เกม
เซนโลเดอะเติร์ด
ไม่เกี่ยว
อยู่กับ part ที่สองแล้วนะฮะ
เราต้องทำเสียงสโลว์ด้วยวะ
ครับ แล้วตกลงจะมาเล่น Terraria หรือจะเล่นเซตโลนะพี่
ก็เนี่ยเล่น Terraria เนี่ยแล้วก็ถึงสมควรแก่เวลาแล้วฮะ
เทนเทน เล่นเทนอยู่เนี่ยเล่นเทน
โอเค
แล้วแต่พี่เลย
คุณฮาร์คฮะคุณอยากจะมาเออกล่าวลาไหมฮะ ไม่ใช่ไหมโอเคฮะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้ามาดูกันว่าจะสร้างเสร็จหรือเปล่าโอเคไป
อ้าว